让灵魂都彼此解脱。
สำนักถังเลิศภพจบแดนบทที่3วงแหวนวิญญาณล้านปีตอนที่1ฮั่ววี่ห้าวฟังหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งเล่าจู่ๆก็รู้สึกแปลกๆชื่อหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งของมันมาจากการฝันทุกวันหรอกนะ ถึงแม้ข้าจะออกจากถ้ำนั้นไม่ได้ แต่ความรู้สึกที่ไขกระดูกเย็นพันปีมอบให้มันสบายจริงๆต่อมาข้าก็เลยไม่หาทางออกแล้วก็แค่เลื้อยไปเลื้อยมาหาไขกระดูกเย็นพันปีกินเจอก้อนใหญ่ก็จะนอนหลังๆข้าก็ไม่รู้แล้วว่าตัวเองนอนไปนานแค่ไหน จนกระทั่งลายสีทองวงแรกปรากฏขึ้นบนตัวข้า ลายสีทองมีความสำคัญมากสำหรับพวกเราหนอนไหมน้ำแข็ง มันเป็นสัญลักษณ์ว่าระดับการบ่มเพาะของข้าเข้าสู่ระดับแสนปีแล้วเท่าที่ข้าจำได้เผ่าหนอนไหมน้ำแข็งของเรายังไม่เคยมีใครบ่มเพาะถึงระดับแสนปีมาก่อน ข้าเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ ตอนนั้นข้าก็วิวัฒนาการเป็นหอนในน้ำแข็งลายทองและข้าก็มีพลังมากพอที่จะฟอน้ำแข็งออกไปได้แล้ว ตอนนั้นข้ายังไม่รู้ว่าการเป็นสัตว์วิญญาณแสนปีจะมีข้อจำกัดมาก ยากที่จะยกระดับการบ่มเพาะได้อีก บางทีข้าอาจจะโชคดีบวกกับเผ่าหนอนไหมน้ำแข็งของเรามีพลังต่อสู้ที่อ่อนแออย่างน่าอัศจรรย์ที่ไม่ได้รับการลงโทษจากสวรรค์แค่นอนมากไปหน่อยข้าก็เลยขี้เกียจออกไปก็เลยนอนต่อในถ้ำน้ำแข็งเพราะระดับการบ่มเพาะของข้าสูงขึ้นที่ก่อนหน้านี้ไปไม่ได้ข้าก็สามารถฟอน้ำแข็งเข้าไปได้ทำให้ข้าค้นพบไขกระดูกเย็นคุณภาพสูงในถ้ำน้ำแข็งพวกมันก็กลายเป็นอาหารของข้า แบบนี้ข้าก็กินแล้วนอนนอนแล้วกินไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหน ดูได้แค่ลายสีทองบนตัว จนกระทั่งวันหนึ่งไขกระดูกเย็นในถ้ำน้ำแข็งถูกข้ากินหมดข้าก็เลยเจาะทะลุพื้นถ้ำน้ำแข็งลงไปในทะเลข้าลอยไปลอยมาตามทะเลลอยไปทางใต้เลียบชายฝั่ง และในระหว่างนั้นข้าก็ได้เจอกับศัตรูเป็นครั้งแรก ตอนนั้นข้ามีลายสีทอง9วงแล้วเป็นสัตว์วิญญาณ900,000 ปีที่แข็งแกร่งข้าคิดว่าตัวเองน่าจะเป็นหนึ่งในใต้ล่าแล้วแต่ พูดถึงตรงนี้หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งก็ดูเขินๆแต่ข้าเหมือนจะทำอะไรไม่เป็นนอกจากนอนไม่ค่อยเก่งเรื่องต่อสู้สุดท้ายก็ใช้พลังจิตที่แข็งแกร่งของตัวเองขู่ศัตรูจนหนีไปเรื่องนี้ทำให้ข้าระวังตัวมากขึ้น ข้าพยายามฝึกฝนความสามารถในการโจมตีแต่ข้ากลับพบว่าการบ่มเพาะมานานไม่ได้หมายความว่าจะแข็งแกร่งข้าเป็นสัตว์วิญญาณล้านปีจริงๆแต่พลังต่อสู้ของข้ายังสู้สัตว์วิญญาณหมื่นปีบางตัวไม่ได้ ส่วนสัตว์วิญญาณแสนปีที่เก่งเรื่องต่อสู้ข้าไม่มีทางชนะได้เลย โลกภายนอกอันตรายจริงๆแต่ข้าหาทางกลับไม่เจอแล้ว ในทะเลอันตรายบางทีบนบกอาจจะปลอดภัยกว่าข้าก็เลยขึ้นบกแต่ข้ากลับพบว่าบนบกก็ไม่สงบสุขบางทีอาจเป็นเพราะข้าดูดซับไขกระดูกเย็นมากเกินไป ร่างกายของข้าจึงมีกลิ่นพิเศษสามารถดึงดูดความสนใจของสัตว์วิญญาณทั้งหมดพวกมันจะมองข้าเป็นอาหาร ในที่สุดข้าก็ถูกสัตว์วิญญาณแสนปีตัวหนึ่งในป่าใหญ่ซิงโตจับได้ แต่มันไม่ได้ฆ่าข้าทันที แต่นำข้าไปที่ป่าใหญ่ซิงโตข้าเพิ่งรู้จากที่มันพูดว่าข้ามีพลังปราณสวรรค์มากมายแค่ดูดซาบและเปลี่ยนพลังเหล่านี้สัตว์วิญญาณตัวไหนก็สามารถเป็นสัตว์วิญญาณแสนปีได้และสัตว์วิญญาณแสนปีก็สามารถหลุดพ้นจากข้อจำกัดของอายุไขได้ แต่เพราะพลังที่ข้าบ่มเพาะมานานล้านปีมันมหาศาลเกินไป จึงต้องใช้เวลานานในการดูดซาบ มันถึงได้พาข้ากลับไปที่รังของมัน แต่มันประเมินข้าต่ำไป ถึงแม้ข้าจะไม่เก่งเรื่องต่อสู้ แต่ข้าสามารถปล่อยออร่าที่แข็งแกร่งของตัวเองออกมาได้ ข้าก็เลยล่อสัตว์วิญญาณแสนปีทั้งหมดในป่าใหญ่ซิงโตมา ฮีฮี การต่อสู้ครั้งนั้นแทบจะรวมสัตว์วิญญาณระดับหมื่นปีขึ้นไปทั้งหมดในป่าใหญ่ซิงโต พวกมันสู้กันอย่างดุเดือด ข้าคิดว่าตัวเองมีโอกาสหนีแล้วแต่ใครจะรู้ พวกมันเจ้าเล่ห์มาก พอสู้กันจนเกือบตาย ก็หยุดเจรจากัน ผลก็คือข้าซวยสุดท้ายพวกมันตกลงกันว่าจะดูดซับพลังของข้าร่วมกันยังไงพลังวิญญาณในตัวข้าก็เยอะ พวกมันก็เลยขังข้าไว้ที่ใจกลางป่ายิงยีตงตัวบังคับให้ข้าปล่อยพลังปราณสวรรค์ออกมาให้พวกมันดูดซาบ ยิ่งระดับการบ่มเพาะของสัตว์วิญญาณสูงเท่าไหร่ก็ยิ่งอยู่ใกล้ข้ามากขึ้นได้รับประโยชน์มากขึ้น พวกสารเลวมองข้าเป็นอาหารชัดๆ เฮ้อขัดขืนไม่ได้ข้าก็เลยได้แต่ปล่อยให้พวกมันทำตามใจข้าถูกพวกมันกดขี่ ก็คิดหาวิธีที่จะหลุดพ้นจากการควบคุมของพวกมัน พลังปราณของข้าบริสุทธิ์มาก เพียงพอให้พวกมันดูดซาบไปอีกหมื่นปี หลังจากคิดและสังเกตการมาหลายพันปีข้าพบว่าถ้าอยากหลุดพ้นจากการควบคุมของพวกมันไม่ใช่แค่ต้องหนีไปยังต้องซ่อนออร่าของตัวเองด้วย พวกมนุษย์พวกเจ้าก็ค่อยๆปรากฏขึ้นในสายตาข้ามีอยู่หลายครั้งมีมนุษย์ที่แข็งแกร่งมากเข้าไปในป่าใหญ่ซิงโตเพื่อล่าสัตว์วิญญาณแสนปีแต่น่าเสียดายพวกเขาซวยเพราะมีข้าคอยหล่อเลี้ยงสัตว์วิญญาณระดับสูงในป่าใหญ่ซิงโตต้องเป็นกลุ่มที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีปโตหลัวอย่างแน่นอนถึงแม้มนุษย์พวกนั้นจะมีอาวุธที่แข็งแกร่งแต่ก็ยังเสียเปรียบแต่นั่นก็ทำให้ข้าได้เห็นข้อดีของพวกมนุษย์พวกเจ้า ข้าเป็นสัตว์วิญญาณที่มีทั้งพลังจิตและธาตุน้ำแข็งหลังจากคิดแล้วคิดอีกข้าก็ตัดสินใจหาวิธีที่จะเป็นวงแหวนวิญญาณของมนุษย์แบบนี้มนุษย์คนนั้นต้องแข็งแกร่งมากแน่ๆด้วยพลังจิตของข้า ข้าสามารถรักษาจิตสำนึกของตัวเองไว้ได้กลายเป็นวงแหวนวิญญาณอัจฉริยะที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ของพวกมนุษย์ฮึ่มๆถึงตอนนั้นข้าจะต้องแก้แค้นช่วยมนุษย์คนนั้นข้าพวกสารเลวที่เคยรังแกข้าข้าก็เลยเริ่มลองแต่ใครจะรู้ครั้งแรกล้มเหลวคนที่ข้าเลือกเหมือนจะเป็นอะไร ปรมาจารย์วิญญาณของพวกมนุษย์เขาก็แข็งแกร่งแต่ก็ไร้ประโยชน์ถูกฆ่าระเบิดตายข้ายังไม่ได้แสดงร่างที่แท้จริงออกมาเลยแค่การโจมตีทางจิตเขาก็รับไม่ไหวแล้วข้าถึงได้รู้ว่าการหาผู้ครอบครองก็ไม่ง่ายอย่างแรกต้องมีพลังจิตและต้องมีความสามารถในการรองรับพลังวิญญาณของข้าซึ่งยากยิ่งกว่าข้าหาหลายพันปีก็ไม่เจอและพลังวิญญาณของข้าก็ถูกสัตว์วิญญาณแสนปีพวกนั้นดูดซาบไปเกือบหมดแล้วข้าใกล้จะตายแล้ว สวรรค์ยังเมตตาข้าตอนที่ข้าสิ้นหวังลายสีทองวงที่10ก็ปรากฏขึ้นบนตัวข้า ในที่สุดก็กลายเป็นสัตว์วิญญาณล้านปี หลังจากลายสีทองวงที่10ปรากฏขึ้นข้าก็มีพลังที่จะต่อสู้กับสัตว์วิญญาณแสนปีที่เก่งเรื่องต่อสู้ และสามารถซ่อนออร่าของตัวเองได้ข้าก็เลยตั้งชื่อให้ตัวเองว่าหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งไม่ใช่หนอนไหมน้ำแข็งลายทองอีกต่อไป แต่ข้ารู้ว่าตัวเองสู้สัตว์วิญญาณแสนปีพวกนั้นไม่ได้และพลังปราณสวรรค์ของข้าก็ถูกพวกมันดูดซาบไปเกือบหมดแล้วเหลือแค่พลังวิญญาณที่สำคัญที่สุด ก็คือสองธาตุของข้าที่ยังไม่ได้ถูกดูดซาบข้าแก้แค้นเองไม่ได้แล้วข้าก็เลยหาโอกาส ในที่สุดก็ใช้พลังที่เพิ่งก้าวข้ามขีดจำกัดซ่อนออร่าแล้วหนีลงดินไป สำนักถังเลิศภพจบแดนบทที่3วงแหวนวิญญาณล้านปีตอนที่2เฮ้อหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งถอนหายใจแต่น่าเสียดายข้าก็ยังซวยอยู่ดีการก้าวข้ามขีดจำกัดไปสู่ระดับล้านปีเป็นดาบสองคมถึงแม้จะทำให้ข้าหลุดพ้นจากการควบคุมของพวกมัน แต่อายุขัยของข้าก็มาถึงจุดจบเพราะการลงโทษจากสวรรค์ถ้าไม่หาวิธีอื่นข้าก็คงจะตายในไม่ช้า และในตอนนั้นข้าก็เจอเจ้าถึงแม้เจ้าจะอ่อนแอแต่ข้าไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ยังไงเจ้าก็มีพลังจิตข้าก็เลยต้องจำใจรวมกับเจ้าไม่ว่ายังไง พวกสารเลวพวกนั้นก็ไม่ได้สิ่งที่สำคัญที่สุดของข้าไปหรอก ฟังหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งเล่าหัวอวีห้าวก็ลืมความกลัวไปหมดแล้วพูดอย่างโกรธแค้นพวกมันน่ารังเกียจจริงๆทำแบบนี้ได้ยังไงขังท่านไว้ตั้งเกือบหมื่นปี หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งกล่าวอย่างมีอารมณ์ร่วมใช่ถึงแม้ข้าจะน่ารักหล่อแข็งแกร่งพวกมันก็ไม่ควรเอาข้าเป็นอาหาร ตอนนี้ดีแล้ว ในที่สุดก็หนีออกมาได้ไม่ให้พวกมันได้ร่างกายของข้าไปหัวอวีห้าวถึงแม้เจ้าจะอายุยังน้อย ความสามารถยังอ่อนแอแต่ก็ยังใสซื่อข้าจะถือว่าเป็นแผนการพัฒนาแล้วกัน พอเจ้าแข็งแกร่งขึ้นเมื่อไหร่ต้องแก้แค้นให้ข้าด้วย พวกมันไม่ใช่อาศัยการดูดซับพลังวิญญาณของข้าเพื่อวิวัฒนาการเหรอต่อไปก็เปลี่ยนพวกมันเป็นวงแหวนวิญญาณกับกระดูกวิญญาณให้หมด ฮึมฮึม ได้พอข้าโตขึ้นข้าจะแก้แค้นให้ท่านฮั่วอวีห้าวตอบตกลงโดยไม่ลังเลความสัมพันธ์ระหว่างคนกับสัตว์ก็ใกล้ชิดกันขึ้นอย่างรวดเร็วในเรื่องราวที่แปลกประหลาดแต่มหัศจรรย์นี้ จริงๆแล้วถึงแม้หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งจะมีชีวิตอยู่มานานล้านปีแต่มันก็ได้สัมผัสกับสัตว์วิญญาณเพียงไม่กี่ตัว ถึงแม้จะมีสติปัญญาไม่น้อยหน้ามนุษย์แต่ก็ไม่รู้ถึงความร้ายกาจของจิตใจมนุษย์ถ้าเป็นมนุษย์ที่เจอเหตุการณ์แบบนี้จะไม่มีทางเล่าเรื่องราวของตัวเองให้คนอื่นฟังง่ายๆการเลือกฮั่วอวีห้าวที่เป็นเหมือนผ้าขาวถือเป็นโชคดีของมัน พี่เทียนเมิ่งข้ายังไม่เข้าใจท่านแข็งแกร่งขนาดนี้การเป็นวงแหวนวิญญาณของข้ายังต้องผนึกพลังของตัวเองอีก นี่มันยังไงกันแล้วยังมอบทักษะวิญญาณให้ข้าได้อีกไหมหลังจากหายกลัวสิ่งที่ฮั่วอวีห้าวมีคือความอยากรู้อยากเห็น หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งยิ้มข้ามีวิธีแน่นอนข้าคิดมานานแล้วมีแผนการที่สมบูรณ์แบบแล้ว หลังจากที่เคยระเบิดมนุษย์ตายข้าก็เข้าใจว่าการช่วยเหลือเจ้าต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของเจ้าเป็นหลัก ตอนนี้ข้าไม่มีทางถอยแล้วถ้าเจ้าตายข้าก็ต้องตายด้วยพลังวิญญาณเดิมของข้าถูกสัตว์วิญญาณในป่าใหญ่ซิงโตดูดซาบไปเกือบหมดแล้วไม่งั้นต่อให้ข้าผนึกพลัง เจ้าก็รับไม่ไหวอยู่ดีสิ่งที่ข้าหลอมรวมเข้ากับร่างกายของเจ้า ส่วนใหญ่เป็นพลังปราณและพลังจิตของข้า เจ้าเห็นลูกบอลแสง10ลูกนี้ไหมพวกมันคือผนึก10ชั้นที่ข้าสร้างขึ้นมองอีกมุมหนึ่งก็คือพลังที่ข้ามอบให้กับวงแหวนวิญญาณวงแรกของเจ้าเพียงแต่เจ้ายังใช้ไม่ได้ชั่วคราว ก็คือวงแหวนวิญญาณวงแรกของเจ้าถึงจะเป็นระดับล้านปี แต่ตอนนี้ยังไม่มีพลังของวงแหวนวิญญาณล้านปี แต่เมื่อระดับการบ่มเพาะของเจ้าสูงขึ้น พลังที่ข้าผนึกไว้ในตัวเจ้าก็จะค่อยๆถูกปลดปล่อยเพิ่มพลังของวงแหวนวิญญาณวงนี้และยังสามารถเพิ่มพลังของวงแหวนวิญญาณวงอื่นๆของเจ้าในอนาคตได้อีกด้วย ยังไงพลังที่ข้าสะสมมานานล้านปี มันก็มหาศาลเกินไปสำหรับเจ้า ฮั่วววี่ห้าวกับพริบตาข้ายังไม่ค่อยเข้าใจ หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งพูดอย่างไม่สบอารมณ์โง่ข้าจะอธิบายง่ายๆตอนนี้ร่างกายที่มีวงแหวนวิญญาณวงแรกของเจ้ารับวงแหวนวิญญาณได้มากสุดแค่400ปี ดังนั้นพลังที่แท้จริงของวงแหวนวิญญาณวงแรกของเจ้าก็คือ400ปีต่อไปพอเจ้าก้าวข้ามขีดจำกัดรับวงแหวนวิญญาณพันปีได้วงแหวนวิญญาณวงแรกของเจ้าก็จะกลายเป็นพันปีจะเพิ่มขึ้นตามความสามารถในการรองรับของร่างกายเจ้าก็คือวงแหวนวิญญาณวงแรกของเจ้าสามารถวิวัฒนาการได้ตลอดเวลาวงแหวนวิญญาณวงอื่นๆที่จะได้ในอนาคตก็เหมือนกัน แน่นอนว่าพลังวิวัฒนาการที่ข้ามอบให้เจ้ามีจำกัดยิ่งวงแหวนวิญญาณที่เจ้าได้แข็งแกร่งเท่าไหร่ก็ยิ่งประหยัดพลังของข้ามากขึ้นด้วยพลังที่ข้าผนึกไว้ในตัวเจ้ามากสุดก็ทำให้วงแหวนวิญญาณ10วงของเจ้าถึงระดับแสนปีได้ หาเยอะขนาดนั้นเลยเหรอพวกเรามีวงแหวนวิญญาณได้มากสุดแค่9วงไม่ใช่เหรอฮั่วววี่ห้าวพูดอย่างตกใจ หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งได้ยินอย่างภาคภูมิใจนั่นสำหรับคนทั่วไปมีค่ารวมอยู่ด้วย เจ้าก็ไม่ใช่คนทั่วไปแล้วพลังวิญญาณเดียวแน่นอนว่าดูดซับวงแหวนวิญญาณได้แค่9วง แต่ตอนนี้เจ้าไม่ใช่พลังวิญญาณเดียวแล้วการฆ่าสัตว์วิญญาณแสนปีจะได้กระดูกวิญญาณ1ชิ้นและวงแหวนวิญญาณแสนปีที่มีทักษะวิญญาณ2ทักษะเจ้าน่าจะรู้ใช่ไหม ฮั่วววี่ห้าวพยักหน้า หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งกล่าวว่าในฐานะวงแหวนวิญญาณล้านปี และเป็นวงแหวนวิญญาณอัจฉริยะวงแรกในประวัติศาสตร์ข้าต้องแข็งแกร่งกว่าพวกมันมากอยู่แล้ววงแหวนวิญญาณวงแรกที่ข้ากลายเป็นไม่เพียงแต่วิวัฒนาการได้ไม่จำกัดตามสภาพร่างกายของเจ้า ยังมอบทักษะวิญญาณ4ทักษะให้เจ้าแต่ข้าไม่มีกระดูกวิญญาณให้เจ้า แต่ข้าสามารถเพิ่มพลังวิญญาณให้เจ้าได้ ถึงแม้ฮั่วอวิห้าวจะเดาว่าวงแหวนวิญญาณล้านปีจะมีประโยชน์กับเขามากแต่ก็ไม่คิดว่าจะมากขนาดนี้วงแหวนวิญญาณที่วิวัฒนาการได้ไม่จำกัดก็ทำให้เขาดีใจมากแล้วแต่ยังมีความประหลาดใจที่ยิ่งใหญ่กว่ารออยู่อีกทักษะวิญญาณสี่ทักษะบวกกับพลังวิญญาณอีกหนึ่งนี่มันอะไรกัน ทักษะวิญญาณสี่ทักษะนี้ล้วนมาจากวงแหวนวิญญาณวงแรก ดังนั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่าพลังของมันจะวิวัฒนาการไปพร้อมกับวงแหวนวิญญาณวงแรกเป็นความสามารถที่ใช้ได้ตลอดไป ส่วนการเพิ่มพลังวิญญาณเรียกว่าปาฏิหาริย์เลยก็ว่าได้เหมือนกับเปลี่ยนเขาที่เดิมมีแค่เนตรวิญญาณให้กลายเป็นอัจฉริยะที่มีพลังวิญญาณคู่พลังวิญญาณที่เพิ่มขึ้นมาอย่างน้อยก็มีวงแหวนวิญญาณ9วงก็คือเพิ่มทักษะวิญญาณ9ทักษะการเพิ่มพลังแบบนี้จะไปเทียบกับวงแหวนวิญญาณแสนปีได้ยังไง ถึงแม้หลังจากได้รับการเพิ่มพลังเหล่านี้ความแข็งแกร่งของเขายังคงอ่อนแอต้องค่อยๆพัฒนาแต่มันก็เปิดประตูบานใหญ่ให้ กับเขาทำให้ฮั่วอวีห้าวที่มีพรสวรรค์ธรรมดามีอนาคตที่ไม่สิ้นสุด พลังวิญญาณที่ข้ามอบให้เจ้าคือน้ำแข็ง แต่ตอนนี้ยังเป็นน้ำแข็งที่ไม่มีวิญญาณคำพูดของหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งดึงฮั่วอวีห้าวกลับมาจากความดีใจ น้ำแข็งที่ไม่มีวิญญาณนั่นคืออะไรฮั่วอวีห้าวทำหน้างง หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งกล่าวว่าก็คือพลังวิญญาณที่ข้ามอบให้เจ้าตอนนี้มีแค่ธาตุแต่ไม่มีรูปร่างต้องรอให้เจ้าดูดซับวงแหวนวิญญาณธาตุน้ำแข็งวงแรกพลังวิญญาณนี้ถึงจะมีรูปร่าง เจ้าดูดซับวงแหวนวิญญาณจากสัตว์วิญญาณอะไร พลังวิญญาณที่สองของเจ้าก็จะเป็นแบบนั้นก็คือพลังวิญญาณที่สองของเจ้าต้องเป็นสัตว์วิญญาณเรื่องนี้เจ้าไม่ต้องรีบข้าคิดให้เจ้าแล้ว แต่ตอนนี้ระดับการบ่มเพาะของเจ้ายังไม่พอ ต้องรอให้เจ้าแข็งแกร่งขึ้นกว่านี้ข้าถึงจะพาเจ้าไปรับวงแหวนวิญญาณธาตุน้ำแข็งวงแรก ตอนนี้เจ้าเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าทำไมข้าถึงบอกว่าพลังที่ข้าเพิ่มให้กับวงแหวนวิญญาณของเจ้าไม่พอ ดังนั้นต่อไปเวลาเลือกวงแหวนวิญญาณเจ้าต้องระวังให้มากต้องฟังความคิดเห็นของข้า สำนักถังเลิศภพจบแดนบทที่3วงแหวนวิญญาณล้านปีตอนที่3ได้ฮั่วอวิห้าวตอบตกลงอย่างตื่นเต้นแล้วทักษะวิญญาณสี่ทักษะของข้าคืออะไร หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งกล่าวว่าอันนี้เจ้าต้องไปค้นหาด้วยตัวเอง สิ่งที่ค้นพบด้วยตัวเองย่อมชัดเจนกว่าที่ข้าบอกเจ้าโดยตรงแต่เจ้าอย่าเพิ่งดีใจไปใช้ข้ามอบทักษะวิญญาณสี่ทักษะให้เจ้าและล้วนเป็นพลังจิตพลังที่ข้าผนึกไว้ในตัวเจ้าก็มหาศาล แต่มีบางอย่างที่เจ้าต้องจำไว้อย่างแรก พลังที่ข้าผนึกไว้ในตัวเจ้าจะช่วยเพิ่มอายุขัยของวงแหวนวิญญาณก็คือพลังของทักษะวิญญาณเมื่อระดับการบ่มเพาะของเจ้าถึงแต่ไม่สามารถช่วยเพิ่มพลังวิญญาณที่เจ้าบ่มเพาะได้อย่างที่สองทักษะวิญญาณสี่ทักษะที่ข้ามอบให้เพราะเหตุผลบางอย่างของข้าล้วนเป็นทักษะเสริมไม่มีพลังโจมตีมากนักดังนั้นตอนนี้เจ้าก็ยังอ่อนแอถ้าอยากแข็งแกร่งยังมีหนทางอีกยาวไกลเข้าใจไหม ข้าเข้าใจ แม่เคยสอนข้าว่าไม่มีใครประสบความสำเร็จได้ในชั่วข้ามคืนต้องค่อยๆสะสมอาศัยความขยันและความพยายามของตัวเองถึงจะมีโอกาสเป็นคนที่เหนือกว่าคนอื่นพี่เทียนเมิ่งวางใจข้าจะพยายามอย่างเต็มที่ ดีมาก แต่พรสวรรค์ของเจ้ามันแย่จริงๆเหอ ต่อไปต้องหาสมบัติสวรรค์มาให้เจ้ากินพลังวิญญาณเนตรวิญญาณของเจ้าเป็นการกลายพันธุ์ศักยภาพก็ไม่เลว แต่เพราะการกลายพันธุ์ทำให้ร่างกายของเจ้าได้รับผลกระทบตั้งแต่เด็กเส้นชีพจรแคบติดขัดการบ่มเพาะค่อนข้างยากลำบาก ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เรื่องนี้รีบไม่ได้อ้อจริงสิ ยังมีเรื่องหนึ่งที่ข้าต้องบอกเจ้า เห็นลูกบอลแสงสีเทาข้างบนนั่นไหม ฮั่ววิห้าวกล่าวว่าเห็นนั่นก็เป็นพลังของท่านเหรอ หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งกล่าวว่าไม่ใช่ข้าก็ไม่รู้ว่านั่นคืออะไร ตอนที่ข้ากำลังรวมกับร่างกายของเจ้าจู่ๆมันก็ปรากฏขึ้นเหมือนกับถูกพลังจิตของข้าดึงดูดมาลูกบอลแสงสีเทานั้นคือเศษเสี้ยววิญญาณดูเหมือนจะไม่ได้อยู่ในโลกของเราข้าก็ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน แต่เศษเสี้ยววิญญาณนี้ถึงจะอ่อนแอแต่ระดับกลับสูงมาก ข้าก็ทำอะไรมันไม่ได้ แต่ข้ารู้สึกได้ว่ามันไม่ได้มุ่งร้าย ตอนนี้น่าจะหลับอยู่บางทีมันอาจจะไม่ตื่นตลอดชีวิตของเจ้า แต่ก็อาจจะตื่นขึ้นมาสร้างปัญหาแต่วางใจถ้ามันไม่ทำอะไรก็ไม่เป็นไร ถ้ามันคิดจะทำร้ายเจ้าข้าก็ปกป้องเจ้าได้สบายๆ เอาล่ะเจ้าออกไปได้แล้วมนุษย์สองคนนั้นรอเจ้านานแล้วพวกเขาไม่ได้มุ่งร้ายต่อเจ้า มนุษย์สองคนฮั่วอวี่ห้าวกำลังตกใจภาพตรงหน้าก็พร่ามัวลงเขารู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปในวังวนขนาดใหญ่ตกอยู่ในความมืด ทำไมยังไม่ตื่นอีกถังยาตบหน้าฮั่วอวี่ห้าวเบาๆมองเป้ยเป้ยข้างๆด้วยแววตาสงสัย เป้ยเป้ยยิ้มอย่างอ่อนโยนชีพจรของเขาปกติดีพลังวิญญาณในร่างกายก็ปกติและแข็งแกร่งมาก ถ้าข้าเดาไม่ผิด น่าจะเป็นสัญญาณของการก้าวข้ามขีดจำกัดจากผู้ฝึกวิญญาณเข้าสู่ระดับวิญญาจารย์ร่างกายของเขาต้องใช้เวลาในการหลอมรวมพลังส่วนนี้และปรับตัวเข้ากับพลังวิญญาณที่ก้าวข้ามขีดจำกัดน่าเสียดายเป็นแค่ลิงบาบูนลม10 ปี ถังหยาได้ยินจะเสียดายทำไมวงแหวนวิญญาณวงแรกอ่อนแอกว่าก็ปกติเขาตัวคนเดียวสามารถฆ่าลิงบาบูนลมได้ ก็เก่งมากแล้ว เป้ยเป้ยหัวเราะถ้าอยากเอาชนะใจผู้หญิงต้องเอาชนะใจทางกระเพาะก่อนยิ่งเป็นเจ้าที่หัวใจกับกระเพาะอาหารเชื่อมต่อกันด้วยแล้ว ถังหยาหน้าแดงเพ่ยใครหัวใจกับกระเพาะอาหารเชื่อมต่อกันไม่มีมารยาทอย่าลืมว่าข้าเป็นอาจารย์ของเจ้า เป้ยเป้ยไม่ได้โต้แย้งได้แต่มองนางยิ้มยิ้ม มีเสียงครางเบาๆออกมาจากปากของฮั่วอวี่ห้าวเขาค่อยๆลืมตาขึ้น น้องฮั่วเจ้าฟื้นแล้วข้าเป็นห่วงแทบแย่ถังหยาดีใจมากที่เห็นฮั่วอวี่ห้าวลืมตา ฮั่วอวี่ห้าวรู้สึกมึนงงตั้งสติได้ความทรงจำที่คุยกับหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งก็ชัดเจน เขาพึมพำกับตัวเองโดยไม่รู้ตัวข้าไม่ได้ฝันไปใช่ไหม ถังหยายิ้มหยิกแขนเขาฮั่วอวิห้าวดิ้นด้วยความเจ็บปวดพี่เสี่ยวหย่าท่านทำอะไร ถังหยาหัวเราะข้าช่วยเจ้าตรวจสอบว่าฝันหรือเปล่าเป็นไงดีขึ้นหรือยังเจ้ากล้ามากกล้าเข้าป่าใหญ่ซิงโตตัวคนเดียว ฮั่วอวิห้าวเกาหัวอย่างเขินๆหลังจากเจอลิงบาบูนลมเขาก็รู้ซึ้งถึงความอ่อนแอและความอดดีของตัวเองแต่ไม่นานเขาก็ถูกความรู้สึกกระวนกระวายดึงออกมาจากความอายรีบลุกขึ้นปล่อยพลังวิญญาณในร่างกายออกมา ทันใดนั้นภาพที่น่าประหลาดใจก็ปรากฏขึ้นทำให้ฮั่วอวิห้าวดีใจมาก พลังวิญญาณที่เคยติดขัดในร่างกายก็เปลี่ยนไปแม้แต่ความแข็งแกร่งของร่างกายก็เพิ่มขึ้นพลังวิญญาณที่อ่อนโยนไหลออกมาทุกสิ่งที่เนตรวิญญาณมองเห็นก็ชัดเจนขึ้น มีสัญชาตญาณหลายอย่างปรากฏขึ้นในหัวของเขานั่นคือทักษะสี่ทักษะสี่ทักษะจริงๆพี่เทียนเมิ่งมีตัวตนอยู่จริงๆข้าไม่ได้ฝันทุกอย่างเป็นเรื่องจริงข้ามีวงแหวนวิญญาณล้านปีแล้ว จนถึงตอนนี้ฮั่วอวิห้าวถึงได้เชื่อว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริงความดีใจในใจพลุ่งพล่านอดไม่ได้ที่จะตะโกนออกมาข้าสำเร็จแล้ว เป้ยเป้ยและถังหยาเห็นวงแหวนวิญญาณสีขาวส่องประกายลอยขึ้นมาจากเท้าของฮั่วอวิห้าวค่อยๆเลื่อนขึ้นไปถึงหัวแล้วก็ค่อยๆเลื่อนลงมานั่นคือวงแหวนวิญญาณวงแรก เป้ยเป้ยคิดโดยไม่รู้ตัวว่าเป็นวงแหวนวิญญาณ10 ปีจริงๆแต่ก็สงสัยเล็กน้อยว่าทำไมวงแหวนวิญญาณ10 ปีของฮั่วอวิห้าวถึงดูใสเหมือนจะต่างจากวงแหวนวิญญาณ10 ปีทั่วไปหรือว่าลิงบาบูนลมตัวนั้นมีระดับการบ่มเพาะที่สูงกว่าเขาจะไปคิดได้ยังไงว่าวงแหวนวิญญาณล้านปีก็เป็นสีขาวเหมือนกัน ไม่ใช่แค่วงแหวนวิญญาณที่เปลี่ยนไปดวงตาของฮั่วอวี่ห้าวก็เปลี่ยนไปด้วยดวงตาสีฟ้าครามของเขามีแสงสีทองจางๆเป้ยๆและถังหยารู้สึกได้ถึงพลังวิญญาณที่แผ่ออกมาจากดวงตาของเขาและคลื่นพลังจิตที่ทำให้พวกเขาตกอยู่ในภวังค์ชั่วขณะ ก่อนหน้านี้พลังจิตอันแข็งแกร่งที่หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งปล่อยออกมาเคยทำให้พวกเขาสูญเสียความสามารถในการคิดชั่วคราวแต่เพราะความแข็งแกร่งของพวกเขากับหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งต่างกันมากเกินไปจึงไม่ได้สังเกตเห็นแต่ตอนนี้ฮั่วอวี่ห้าวอยู่ใกล้ๆคลื่นพลังจิตที่แผ่ออกมาจากดวงตาของเขาทำให้ทั้งสองตกใจมาก พลังจิตและยังหลอมรวมกับลิงบาบูนลมเป็นวงแหวนวิญญาณวงแรกแม้แต่เป้ยเป้ยที่สุขุมก็ยังอดเปลี่ยนสีหน้าไม่ได้ตามทฤษฎีผู้ใช้วิญญาณที่เขารู้นี่เป็นไปไม่ได้แต่ความจริงก็ปรากฏอยู่ตรงหน้า แสงสีทองจางๆหายไปจากดวงตาของฮั่วอวี่ห้าวอย่างรวดเร็วเขาก็ได้สติกลับมากระโดดอย่างตื่นเต้นสำเร็จแล้วข้าสำเร็จแล้วจริงๆข้าเป็นวิญญาจารย์แล้ว เป้ยเป้ยและถังหยามองหน้ากันต่างก็เห็นความตกใจในสายตาของอีกฝ่ายถังหยาอดไม่ได้ที่จะถามว่าน้องฮั่วพลังวิญญาณของเจ้าเป็นพลังจิตเหรอเมื่อกี้ข้ารู้สึกได้ถึงคลื่นพลังจิตที่รุนแรง ฮั่วอวี่ห้าวได้สติพูดอย่างเขินๆใช่พลังวิญญาณของข้าคือเนตรวิญญาณพลังวิญญาณกลายพันธุ์พลังจิต ทั้งยาตาเป็นประกายเนตรวิญญาณพลังวิญญาณร่างกายดีเลย สำนักถังเลิศภพจบแดนบทที่3วงแหวนวิญญาณล้านปีตอนที่4เป้ยเป้ยเหมือนจะรู้ตัวอะไรบางอย่างพยักหน้าไม่นึกเลยน่าเสียดายที่เรามาช้าไปไม่งั้นก็น่าจะช่วยน้องหัวหาสัตว์วิญญาณที่ดีกว่านี้มาหลอมรวม ตอนนี้ฮั่วอวี่ห้าวได้สติจากความดีใจแล้วถึงจะอายุยังน้อยแต่ประสบการณ์ตั้งแต่เด็กทำให้เขาระมัดระวังตัวเขารู้ทันทีว่าเป้ยเป้ยและถังหยาต้องคิดว่าวงแหวนวิญญาณวงแรกที่เขาเพิ่งได้รับมาจากลิงบาบูนตัวนั้นถึงแม้เขาจะไม่เข้าใจว่าทำไมวงแหวนวิญญาณล้านปีถึงเป็นสีขาวแต่นี่เป็นการปกปิดที่ดีที่สุดในตอนนี้เขาจึงไม่คิดจะอธิบายอะไร พี่เป้ยเป้ยพี่เสี่ยวหยาพวกท่านมาตามหาข้าเหรอมีอะไรหรือเปล่าฮั่วอวี่ห้าวถามอย่างลองเชิง ถังหยาพูดอย่างขุ่นเคืองเดิมทีพวกเราก็แค่เดาว่าเจ้าอยู่แถวนี้คนเดียวคงตั้งใจจะเข้าป่าใหญ่ซิงโตไม่คิดว่าจะเป็นจริง เจ้าช่างกล้าจริงๆไม่รู้หรือไงว่าป่าใหญ่ซิงโตได้ฉายาว่าเขตหวงห้ามของมนุษย์แม้แต่วิญญาจารย์ระดับสูงบางคนก็ไม่กล้าเข้าไปลึกๆเด็กอย่างเจ้าต้องมีอาจารย์คอยดูแลถึงจะทำกิจกรรมใกล้ๆป่าใหญ่ซิงโตได้ พวกเรามาตามหาเจ้าเพื่อปกป้องเจ้าข้ากับเป้ยเป้ยก็เป็นวิญญาจารย์เหมือนกัน แต่เจ้าโชคดีจริงๆถึงแม้วงแหวนวิญญาณวงแรกจะไม่ค่อยแข็งแกร่งแต่ก็ไม่ได้รับบาดเจ็บ ฟังที่นางพูดหัวใจดวงน้อยของฮั่วอวี่ห้าวก็อบอุ่นขึ้นมาทันทีเขาอายุยังน้อยแต่ก็ผ่านโลกมามาก เขามองออกว่าความจริงใจในแววตาของถังหยาไม่ได้เสแสร้ง พี่เสี่ยวหยาผมด้วยความตื่นเต้นฮั่วอวี่ห้าวเกือบจะหลุดปากพูดเรื่องหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งออกมา แต่ในตอนนั้นก็มีเสียงไอเบาๆดังขึ้นในหัวของเขาความเย็นยะเยือกทำให้เขาหยุดพูด ถังหยาหัวเราะคิกคักดูท่าทางโง่ๆของเจ้าสิเอาละไม่ว่าเจ้าแล้วน้องฮั่ว ตอนนี้เจ้าก็ได้วงแหวนวิญญาณแล้วต่อไปเจ้าจะทำอะไร ฮั่วอวี่ห้าวถึงกับอึ้งใช่เขาจะทำอะไรต่อ ก่อนมาป่าใหญ่ซิงโตเป้าหมายของเขามาโดยตลอดคือการเป็นวิญญาจารย์ได้วงแหวนวิญญาณวงแรกเป็นของตัวเองวิญญาจารย์กับผู้ฝึกวิญญาณต่างกันราวฟ้ากับดินการเป็นวิญญาจารย์ก็หมายถึงการเปิดประตูบานใหม่มีอนาคตที่สดใสแต่เขาไม่ได้คิดว่าจะทำอย่างไรต่อไปยังไงเขาก็แค่เด็กอายุ11ปีและนี่เป็นครั้งแรกที่เขาออกจากบ้าน เห็นแววตาที่สับสนของเขาทั้งหยาก็ดีใจส่งสายตาให้เป้ยเป้ย เป้ยเป้ยพยักหน้าให้เธอน้องฮั่วที่บ้านเจ้ามีใครอยู่บ้าง แววตาของฮั่วอวี่ห้าวเปลี่ยนไปจากนั้นก็ส่ายหน้าอย่างหนักแน่นไม่มีใครแล้วเหลือแค่ข้าคนเดียว ถังหยาดีใจมากพูดออกมาโดยไม่ทันคิดดีจังเลย ฮั่วอวี่ห้าวอึ้งไปส่วนเป้ยเป้ยได้แต่ส่ายหน้าตบหัวถังหยาเจ้าพูดอะไรของเจ้า ถังหยารู้ตัวว่าพูดผิดจ้องมองเป้ยเป้ยข้าไม่ได้ตั้งใจนี่น้องฮั่วเจ้ายังไม่มีแผนก็เข้าร่วมสำนักของพวกเราสิ สำนักตอนที่ฮั่วอวิฮาวยังอยู่ในคฤหาสน์ดยุคก็เคยได้ยินเรื่องสำนักในทวีปโตหลัวสำนักมีอิทธิพลอย่างมากโดยเฉพาะสำนักผู้ใช้วิญญาณที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานในแง่หนึ่งคฤหาสน์ดยุคก็ถือเป็นสำนักขนาดใหญ่ ถังหยาพยักหน้าอย่างจริงจังใช่สำนักของพวกเราเคยเป็นสำนักอันดับหนึ่งในทวีปเข้าร่วมแล้วเจ้าจะไม่เสียเปรียบแน่นอนและวิชาลับของสำนักเราก็เหมาะกับเจ้ามากเจ้าอยู่ตัวคนเดียวอายุยังน้อยเข้าร่วมสำนักทุกคนก็จะได้ดูแลกันดีกว่าเจ้าทำอะไรคนเดียวยังไงโชคก็ไม่ได้เข้าข้างเจ้าเสมอไป ถ้าเกิดเรื่องขึ้นจะทำยังไง ฮั่วอวิห้าวถามโดยไม่รู้ตัวพี่เสี่ยวหยาสำนักของพวกท่านชื่ออะไร ถังหยาพูดอย่างจริงจังสำนักถังสำนักอันดับหนึ่งในทวีป ได้ยินคำว่าสำนักถังร่างกายของฮั่วอวิห้าวก็สั่นสะท้านถึงแม้ตอนนี้สำนักถังจะเสื่อมถอยลงแต่ในประวัติศาสตร์ของทวีปโตหลัวไม่มีสำนักไหนเทียบได้กับสำนักถัง ตอนที่เขายังเด็กแม่เคยเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานของสำนักถังให้เขาฟังสำนักถังก่อตั้งขึ้นเมื่อหมื่นปีก่อนถือเป็นหนึ่งในสำนักที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานที่สุดว่ากันว่าถังซานประมุขรุ่นแรกของสำนักถังเคยเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของทั้งทวีปวางหลักฐานสำหรับการพัฒนาผู้ใช้วิญญาณในอนาคตตอนนั้นสำนักถังเป็นสำนักอันดับหนึ่งในทวีปอย่างแท้จริงและในตำนานถังซานยังก้าวข้ามขีดจำกัดของปรมาจารย์ญาณไปสู่อีกขั้นเป็นอมตะแต่สุดท้ายจะเป็นอย่างไรก็ไม่มีใครรู้ เวลาผ่านไปหมื่นปีตำนานของสำนักถังยังคงอยู่แต่ตัวสำนักกลับหายไปจากประวัติศาสตร์มีน้อยคนนักที่จะรู้ว่าสำนักถังยังมีลูกหลานเหลืออยู่แม้แต่ตำนานของสำนักถังก็เลือนรางไปแต่มีคนเคยกล่าวไว้ว่าถ้าไม่ใช่เพราะถังซานวางหลักฐานสำหรับการพัฒนาผู้ใช้วิญญาณในทวีปโตหลัวเมื่อหมื่นปีก่อนเมื่อ 4,000 กว่าปีก่อนที่ทวีปยี่เย่ชนเข้ามาทวีปโตหลัวอาจจะไม่สามารถเอาชนะผู้แข็งแกร่งจากทวีปยี่เย่และรวมสองทวีปเข้าด้วยกันได้ เมื่อ 4,000 กว่าปีก่อนที่ทวีปสุริยันจันทราชนเข้ามาทวีปโตหลัวอาจจะไม่สามารถเอาชนะผู้แข็งแกร่งจากทวีปสุริยันจันทราและรวมสองทวีปเข้าด้วยกันได้ น้องฮั่วเจ้าเคยได้ยินเรื่องสำนักถังไหมเป้ยเป้ยถาม ฮั่วอวิห้าวพยักหน้าเคยได้ยินตำนานเกี่ยวกับสำนักถังแต่ไม่รู้ว่าสำนักถังอยู่ที่ไหน ถังหยาตาแดงก่ำสำนักถังไม่มีที่ตั้งแล้ว ฐานที่มั่นถูกยึด ตอนนี้สำนักถังเหลือแค่ข้ากับเป้ยเป้ยสองคนข้าเป็นประมุขสำนักถังคนปัจจุบันเป้ยเป้ยเป็นศิษย์เอกของข้า หาฮั่วอวิห้าวมองพวกเขาอย่างตกใจดูจากอายุถังหยาก็ไม่ได้แก่กว่าเป้ยเป้ยมากจากบทสนทนาของพวกเขาก็ดูไม่ออกว่าเป็นอาจารย์กับศิษย์ เป้ยเป้ยไอสองครั้งเจ้าก็เห็นแล้วน้องฮั่ว ตอนนี้สำนักถังมีแค่ข้ากับเสี่ยวหยาสองคน แต่พวกเราจะพยายามทำให้สำนักถังกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งถ้าเจ้าเต็มใจก็ยินดีต้อนรับมีอย่างหนึ่งที่เสี่ยวหยาพูดถูกสำนักถังมีวิชาหนึ่งที่เหมาะกับเจ้ามากจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาของเจ้าในอนาคต ฮั่วอวิห้าลังๆอยู่ครู่หนึ่งถ้าข้าเข้าร่วมสำนักถังข้าต้องทำอะไรบ้าง ถังหยากล่าวว่าต้องพัฒนาฝีมือทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้น เมื่อสำนักต้องการ ก็ต้องช่วยเหลือสำนักข้าไม่ได้โกหกเจ้า ตอนนี้สำนักถังของพวกเราตกต่ำจริงๆแต่วิชาก็ยังอยู่อีกอย่างสำนักถังของพวกเราเคยเป็นสำนักอันดับหนึ่งในทวีปก็ยังมีสิทธิพิเศษบางอย่างเจ้าน่าจะเคยได้ยินเรื่องสถาบันสื่อไหลเคอร์สถาบันอันดับหนึ่งในทวีปสถาบันสื่อไหลเคอร์รับนักเรียนอย่างเข้มงวดแต่ทุกปีก็จะให้โควต้าเข้าเรียนโดยไม่ต้องสอบกับสำนักถังหนึ่งที่ตอนนี้ข้ากับเป้ยเป้ยก็เข้าสถาบันสื่อไหลเคอร์แล้ว ปีนี้พอดีมีที่ว่างหนึ่งที่ถ้าเจ้าเต็มใจเข้าร่วมสำนักถังที่ว่างนี้ก็เป็นของเจ้า ส่วนจะอยู่ที่สถาบันสื่อไหลเคอร์ได้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับความพยายามของเจ้าแล้วข้าให้ได้แค่นี้แต่น้องหัวข้ามีข้อแม้อย่างหนึ่งถ้าเจ้าเข้าร่วมสำนักถังแล้วก็ต้องเป็นคนของสำนักถังตลอดชีวิตถ้าวันหนึ่งเจ้าจะออกจากสำนักก็ต้องคืนวิชาลับของสำนักถังทั้งหมด สำนักถังสำนักถังดวงตาของฮั่วอวิห้าวค่อยๆเป็นประกายเขามองถังยาอย่างจริงจังพี่เสี่ยวอย่าข้าตกลงข้ายินดีเข้าร่วมสำนักถัง สำนักถังเลิศภพจบแดนบทที่4เป้ยเป้ยสายฟ้าตอนที่1